เรื่องเล่าโดยอณัณฑา ณ หมู่บ้านคนรวยแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในจังหวัดที่คราคร่ำไปด้วยฝรั่ง และแน่นอนว่า หมู่บ้านแห่งนี้ ส่วนใหญ่คนที่มีกำลังซื้อบ้านหรูหรา5ดาวระดับนี้ ก็คงไม่แพ้พวกฝรั่ง พอพูดถึงฝรั่งที่อยู่เมืองไทย ก็คงหนีไม่พ้น ต้องพูดถึงเมียฝรั่งด้วย ตัวฉันเองก็เป็นเมียฝรั่ง และได้ผัวฝรั่งที่มีฐานะดีร่ำรวยเสียด้วย ดังนั้นฉันจึงเป็นส่วนหนึ่งในสตรีวาสนาหมีเด่น ที่ได้มีโอกาสมารวมตัวกับบุคคลที่วาสนาหมีดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ณ หมู่บ้านย่านคนรวยแห่งนี้ อย่าเพิ่งตาร้อนลุกเป็นไฟกับบุญหมีของพวกดิฉัน ลองฟังเรื่องที่จะเล่าก่อน แล้วคุณค่อยตัดสินใจอีกทีว่าอยากมีบุญหมีอย่างพวกฉันหรือเปล่า เริ่มจากหมีพี่ใหญ่สุดในกลุ่มเลยก็แล้วกันนะ สาวคนนี้อายุมากกว่าใครเพื่อน ในบรรดากลุ่มเมียฝรั่งในหมู่บ้านที่สนิทสนมกัน พวกเรามีกัน4คน และพี่ชมพูก็ถูกยกให้เป็นพี่ใหญ่สุด พี่ชมพูเป็นสาวร่างเล็กกระทัดรัด แต่รูปร่างดีได้สัดส่วน เพราะเธอใช้ชีวิตของเธอส่วนใหญ่ในฟิตเนส ทำไมพี่ชมพูคลั่งฟิตเนสชนิดที่ว่า ต้องออกกำลังกาย2รอบ เช้ารอบเย็นรอบ มันมีที่มา ส่วนหน้าตาไม่ต้องพูดถึง เป็นลูกครึ่งไทยแขก หน้าคมผมยาวดกดำ ไม่แต่งหน้าก็สวย ยิ่งแต่งยิ่งสวย ผิวจะออกคล้ำๆสีแทน เป็นแบบฉบับลักษณะของผู้หญิง perfect ที่ผู้ฝรั่งเห็นว่าสวยเซ็กซี่ และด้วยไอ้ความสวยเซ็กซี่แบบชนะเลิศนี่เอง ที่ทำให้พี่ชมพูได้แฟนหล่อยังกับพระเอกฮอลลีวูดชื่อดังมาครอบครอง หลังจากต้องผ่านช่วงเวลาอกไหม้ไส้ขมมาได้ระยะหนึ่ง ไม่ถึงกับต้องตบตีแย่งชิงผู้ชายคนนี้ เพื่อให้ได้มาครอบครอง เธอฉลาดมากกว่านั้น เธอใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ถึงแม้ในใจ อยากจะกระโดดถีบยอดอกแม่พวกสาวๆในฮาเร็มของเขา ให้ดับเดี้ยงจนไม่เหลือสักนางเดียว ใช่ค่ะ แฟนของพี่ชมพูเจ้าชู้มาก ก่อนที่จะได้มาอยู่กินกับเธอแบบจริงจัง เธอเล่าให้ฟังว่า ตอนที่คบกันใหม่ๆ พี่ชมพูไม่รู้ว่าแฟนเธอมีผู้หญิง แฟนเธอมีผู้หญิงที่คบ ในขณะที่คบกับเธออีก3คน รวมเธอด้วยก็เป็น4คน และทุกคนก็มีห้องหรืออพาร์ตเมนต์ให้อยู่กันแบบเป็นกิจจลักษณะ รวมไปถึงพี่ชมพูเองด้วย ผู้ชายคนนี้เลี้ยงดูผู้หญิงดีทุกคน ทุกคนจะได้ที่อยู่ ได้เงินเดือนใช้ และทุกคนก็ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วพวกเธอไม่ได้เป็นหนึ่งในดวงใจของเขา หัวใจแต่ละห้อง ถูกจับจองโดยผู้หญิง4คน ทีนี้มาดูกันว่า พี่ชมพูทำยังไง สุดท้ายถึงได้ผู้มาครอบครองเอาไว้คนเดียว ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะราบรื่นไปได้ด้วยดี มีความสุขสดชื่น โลกทั้งใบเป็นสีชมพู จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง อ้อ ลืมบอกไป ผู้ชายคนนี้เขาจะมีอพาร์ตเมนต์ของเขาเองต่างหาก ซึ่งเขาไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนไปที่นั่น ถ้าจะเจอกัน เขาจะเป็นคนไปหาที่ห้องเอง ดังนั้น นั่นก็หมายความว่า พี่ชมพูจะไม่ได้เจอกับแฟนทุกวันหรือทุกคืน ในอาทิตย์หนึ่ง อาจจะมาหาแค่วันหรือ2วันเท่านั้น เขาก็อ้างไปสิคะ งานบ้าง อยากพักผ่อนบ้าง โน่นนี่นั่น สารพัดแหละ ตัวพี่ชมพูเองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร เพราะสิ่งที่เธอได้รับ มันก็ยกระดับชีวิตให้เธอหรูหราฟู่ฟ้า อยู่ในสังคมระดับหนึ่งแล้ว งานไม่ต้องทำ ถึงเวลาเงินเข้าบัญชี แบบนี้จะโวยวายเรียกร้องเอาอะไรอีก ชิมิ กลับไปที่คืนวันเกิดเหตุ เธอรู้ว่าคืนนั้นแฟนจะไม่มาอยู่ด้วย อ้างเรื่องงานเช่นเคย พี่ชมพูเองก็ไม่ได้ว่าอะไร คืนนั้นเธอรู้สึกเหงา เลยแต่งตัวเพื่อที่จะได้ออกไปนั่งดื่มนั่งฟังเพลง แถวย่านพลุกพล่านของนักท่องเที่ยว เธอเดินชมสินค้าข้างทางที่วางขายอยู่ตามฟุตบาทไปเรื่อย จนเมื่อเงยหน้าขึ้นมองตรงไปข้างหน้าอีกครั้ง สิ่งที่เห็นในระยะ 20 เมตร นั่นก็คือแฟนเธอ เดินกอดเกี่ยวกับหญิงสาวนางหนึ่ง ซึ่งรูปร่างหน้าตาไม่ได้สวยน้อยหน้าไปกว่าพี่ชมพูเลยแม้แต่น้อย ในตอนนั้นพี่ชมพูบอกว่า เธอรู้สึกได้เลยว่าหน้าเธอสั่นดิกๆ มันชาไปทั้งร่าง ภาพมันเห็นเต็มสองตา ไม่สามารถแก้ตัวว่าเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ชมพูต้องการรู้คือ เขาจะทำยังไง ในเมื่อเขาเองก็เห็นเธอแล้วเช่นกัน ทั้งคู่กำลังจะเดินสวนกัน ในระยะไหล่กระทบไหล่ เขาเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และในที่สุด เขาก็กระแทกไหล่เธอเดินจากไป โดยไม่หันกลับมามองพี่ชมพูเลยด้วยซ้ำ ไม่มีรอยยิ้มให้ ไม่มีคำทักทาย ไม่มีหยุดอธิบาย ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร สรุปง่ายๆคือ เขาไม่แคร์เธอ พี่ชมพูพูดไม่ออก แต่ในตอนนั้นเธอก็คิดว่าทำถูกแล้ว ที่เธอก็นิ่งเช่นกัน เธอไม่ได้ส่งยิ้มให้เขา ไม่ได้ทักเขา ไม่ได้โวยวาย เธอแค่เดินผ่านไปเหมือนคนไม่รู้จัก ณ เวลานั้นเธอฉลาดพอที่จะรู้ว่า เขาไม่ได้มีเธอแค่เพียงคนเดียว และถ้าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นมากกว่า หากเธอโวยวายหาเรื่องเขา เธอจะเป็นคนแรกที่เขาเขี่ยทิ้ง สิ่งที่พี่ชมพูทำได้ก็คือ กลับไปนอนร้องไห้อยู่ที่ห้องตามลำพัง การคบซ้อนไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะต้องเจอกับประสบการณ์รถไฟชนกันทุกคน ไม่เว้นแม้แต่พ่อหนุ่มนักรักรายนี้ ตอนชนกับขบวนชมพูถือว่าโชคดี เพราะขบวนนี้ยังนิ่งสนิท พี่ชมพูทำตัวปกติ ไม่ถาม ไม่ฟูมฟาย ไม่โวยวาย ไม่ประชด เธอทำเหมือนไม่เห็น และไม่มีอะไรเกิดขึ้น แฟนมาหาก็ทำตัวปกติ และยิ่งกว่านั้น ยิ่งดูแลเอาใจใส่แฟนมากกว่าเดิม เพิ่มเติมคือ พี่ชมพูทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แฟนเธอเห็นว่า ผู้หญิงที่คู่ควรที่สุดสำหรับเขาก็คือเธอ ในระหว่างที่แฟนหนุ่มเที่ยวไปบ้านนั้นทีบ้านโน้นที พี่ชมพูเอาเวลาไปเรียนขี่ม้า ไปเรียนตีกอล์ฟ ไปหัดยิงปืน ไปเรียนจัดดอกไม้ เรียนถักไหมพรม เรียนทำอาหารประจำชาติของแฟน รวมถึงอาหารไทยด้วย เรียนตัดเย็บ และเริ่มเข้าฟิตเนสฟิตหุ่นให้แน่นปัง นมเป็นนม ตูดเป็นตูด ในขณะที่พี่ชมพูกำลังก้าวไปสู่ผู้ชำนาญการในทุกๆด้าน ฝ่ายแฟนหนุ่มกลับเจอปัญหารถไฟหลายขบวนประสานงา และพวกสาวๆ3คนนั้นก็ไม่ได้ทำตัวเหมือนพี่ชมพู พวกนางอาละวาดบ้านแตก และสุดท้ายก็ไม่มีใครทนไหว สาวๆในฮาเร็มเริ่มออกจากชีวิตของพ่อหนุ่มนักรัก ทีละคนสองคน จนกระทั่งเหลือพี่ชมพูแค่คนเดียวที่ยังอยู่ แถมยังสวยวันสวยคืน แฟนนางไปทำกิจกรรมไหน นางก็ไปร่วมด้วยได้หมด ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟ ยิงปืน ตกปลา ขี่ม้า และนางก็ทำได้ดีมากในทุกๆเรื่องด้วย ในที่สุดนางก็ยืนหนึ่ง แฟนนางเริ่มหันมาคบจริงจัง ด้วยการซื้อบ้านในหมู่บ้านคนรวยให้ถึง2หลัง ที่ซื้อให้ เพราะต้องการให้เป็นของขวัญ เนื่องจากนางตั้งท้องได้สำเร็จ พี่ชมพูมีลูกเองไม่ได้ แต่เธอคิดเสมอว่า การมีลูกจะเป็นการผูกมัดเขาเอาไว้ไม่มากก็น้อย ดังนั้นเธอจึงขอกับเขา อ้างว่าอยากมีเพื่อน มีคนดูแลยามแก่ชรา หลังจากตื้อขอลูกอยู่หลายปี แฟนเธอก็ตกลงรับปาก ทั้งสองจึงไปทำกิฟต์ ทำอยู่ 2-3 ครั้ง สุดท้ายก็ติด แต่ทั้งนี้แฟนเธอบอกเอาไว้ก่อนแล้วว่า ขอลูกให้ได้ แต่ถ้าขอให้แต่งงานไม่แต่ง และเธอก็รู้ว่าเขาไม่มีวันแต่งงาน เพราะผู้ชายคนนี้ยังคงหวงความโสดของเขาอย่างมาก ได้ลูกมาพร้อมบ้านสองหลัง ราคารวมกันหลายสิบล้าน แค่นี้ก็สร้างหลักประกันให้ชีวิตได้พอสมควรแล้ว แต่พี่ชมพูก็ยังหวัง หวังว่าสักวันเขาจะแต่งงานกับเธอ หลังจากบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว และลูกก็คลอดออกมา แฟนเธอก็ย้ายมาอยู่ในบ้าน ใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยาทั่วไป เป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นน่ารัก แฟนพี่ชมพูมีธุรกิจในต่างประเทศ ทุกเดือนจะมีเงินเข้าบัญชี โดยที่เขาไม่ต้องทำงานตรากตรำเหมือนคนอื่น กิจวัตรประจำวันคือ ตื่นมารับอาหารเช้าที่พี่ชมพูบรรจงตระเตรียมเอาไว้ให้ หลังจากนั้นก็ออกไปชายหาดนอนอาบแดด หรือไม่ก็ไปตกปลากับเพื่อนๆ และพี่ชมพูก็เชื่อว่า เขาไปทำแบบที่บอกเธอไว้จริงๆ หลังจากนั้นจะกลับมาบ้านอีกทีในช่วงบ่ายๆ อยู่บ้านเล่นกับลูก พักผ่อนนิดหน่อย พอตกกลางคืนก็ออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน ส่วนพี่ชมพูไปไหนไม่ได้ เพราะต้องเลี้ยงลูกเล็ก และเธอก็เชื่ออีกเช่นกันว่า แฟนไปสังสรรค์กับเพื่อนจริงๆ อย่างน้อยเธอก็ได้ยินเสียงเขาเข้าบ้านตอนดึกๆ แค่ได้ยินเสียงเท่านั้น เพราะทั้งสองคนแยกห้องนอนกัน โดยฝ่ายชายบอกว่า ชอบความเป็นส่วนตัว ไม่ชินที่จะต้องนอนร่วมกับใคร พออยากทีก็ห้องใครก็ได้ เสร็จแล้วก็แยกกันต่างคนต่างนอน พอพี่ชมพูเล่ามาถึงตรงนี้ ในใจฉันมันร้องออกมาทันทีว่า มันโกหก มันตอแหล มันไม่ได้ไปนอนอาบแดด มันไม่ได้ไปตกปลา มันไม่ได้ไปดื่มกับแค่เพื่อน แต่มันมีผู้หญิง มันติดหมี แต่ฉันไม่ได้พูดออกไปหรอกนะ ฉันแค่จ้องหน้าพี่ชมพู แล้วก็คิดในใจว่า พี่ชมพูพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตัวเองเป็นคนเก่งเหนือมนุษย์ เพื่อต้องการให้เขาเห็นว่า ไม่มีผู้หญิงคนไหนเทียบเท่า และมีความสามารถเหนือเธอ แต่พี่ชมพูลืมไปข้อหนึ่งว่า ผู้ชายไม่ได้เลือก และนอนกับผู้หญิงเพราะเธอคนนั้นเก่งกาจ แต่ผู้ชายนอนกับผู้หญิง เพราะผู้หญิงมีหมี ไม่มีใครสนใจหรอก ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นด็อกเตอร์หรือโสเภณี ลองรูปร่างหน้าตาถูกใจ เขาก็เอาได้ทั้งนั้น ฉันคิดว่าพี่ชมพูเก่งทุกเรื่อง แต่เสียอยู่เรื่องเดียวก็คือโง่ แค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าแฟนออกไปหาผู้หญิงทุกวันทุกคืน แล้วปล่อยให้ตัวเองนั่งเลี้ยงลูกอยู่ตามลำพัง ฉันแกล้งหยอกหยอกถามไปว่าไปนอนอาบแดดแน่เหรอไม่ใช่นัดสาวๆไว้นะ เธอก็ตอบเสียงหนักแน่นว่าไม่มีหรอกไม่มีแล้วเลิกหมดแล้วตอนนี้เขามีลูกเขารักลูกเขาก็แค่ไปสนุกกับเพื่อนๆฉันก็ได้แต่เบะปากในใจ หลังจากนั้นแค่ไม่ถึงเดือนคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ความแตกจ้ะ พี่ชมพูจับได้ว่าแฟนติดผู้หญิงจริงๆที่ออกไปชายหาดก็พาผู้หญิงคนนั้นไปด้วย กลางคืนก็เจอกันทุกคืน และวันที่จับได้ก็คือวันวาเลนไทน์ พี่ชมพูรู้ว่าแฟนเธอจะไปนั่งที่ไหน คืนนั้นเธอกะจะเซอร์ไพรส์ด้วยการจ้างพี่เลี้ยงเด็กให้เลี้ยงลูกตัวเอง แล้วแต่งตัวสวยขับรถไปยังร้านอาหารที่คิดว่าผัวกำลังนั่งอยู่กับเพื่อนพอไปถึงร้านพี่ชมพูเดินยิ้มหวานเข้าไปหาแฟน ที่เห็นว่านั่งอยู่คนเดียว พอผู้ชายเห็นพี่ชมพูเดินเข้ามา พร้อมดอกกุหลาบแดงหนึ่งดอกในมือเท่านั้นแหละ เขาทำหน้าแบบไม่พอใจอย่างแรง ถามว่ามาทำไม แล้วใครดูลูกพี่ชมพูตอบว่าก็อยากเอาดอกกุหลาบมาให้ในวันวาเลนไทน์เธอพูดพร้อมยื่นกุหลาบให้ ผู้คว้ากุหลาบได้เอามันมาหักสองท่อนต่อหน้าเธอ แค่นั้นมันยังไม่สาแก่ใจ ครู่ต่อมาสาววัยละอ่อนนางหนึ่งก็เดินกลับมาที่โต๊ะแล้วนั่งแหมะลงตรงเก้าอี้ โดยที่แฟนของเธอ ไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะสนใจใยดีอะไร ที่พี่ชมพูมาเจอกับผู้หญิงอีกคนของเขา พี่ชมพูยืนร้องไห้อยู่ข้างโต๊ะนั่นแหละ และสุดท้ายก็โดนแฟนไล่ให้กลับบ้าน ส่วนเขาก็นั่งฉลองวันวาเลนไทน์กับผู้หญิงคนนั้นและข้างกายผู้หญิงคนนั้นก็มีดอกกุหลาบช่อใหญ่ ที่เขาเอามันมามอบให้แก่เธอ โดยที่พี่ชมพู ไม่ได้แม้แต่สักดอกเดียว หลังจากนั้นพี่ชมพูพยายามชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีแค่แฟนเธอเพียงคนเดียวยังมีฝรั่งอีกหลายคนเลี้ยงดูเธออยู่แต่แฟนพี่ชมพูไม่สนใจ ก็คนมันหลงขนาดนั้นพี่ชมพูเลยกลายเป็นนางร้ายนางอิจฉาในละครไปเลย สุดท้ายคนที่เขาเลือกก็คือผู้หญิงคนนั้น ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแค่โสเภณีเด็กบาเบียเท่านั้น หลังจากนั้น แฟนพี่ชมพูก็พาตัวเองออกไปอยู่กับสาวคนใหม่ ทิ้งให้พี่ชมพูเฝ้าคฤหาสน์สองหลังอยู่กับลูกตามลำพัง อาทิตย์หนึ่งเขาจึงจะแวะมาเยี่ยมลูกสักที พี่ชมพูเริ่มประชดแฟนด้วยการออกเดทกับฝรั่งคนใหม่ แต่มันก็เป็นแค่เรื่องที่หลอกตัวเอง เพราะพี่ชมพูไม่สามารถรักใครได้อีก เธอรักผู้ชายคนนั้นหมดหัวใจ และอยู่ด้วยความหวังมาตลอดทั้งชีวิตแต่มันก็เป็นได้แค่ความหวังและความฝัน ฉันได้เจอกับพี่ชมพูอีกครั้ง หลังจากไม่ได้เจอกันเลย10 กว่าปี เธอยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และเธอก็ยังไม่มีแฟนใหม่ ลูกเธอโตและย้ายออกไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเองแล้ว ส่วนเธอก็อยู่เฝ้าบ้านสองหลัง หลังหนึ่งอยู่เอง หลังหนึ่งให้ฝรั่งเช่า รายได้เดือนละ30,000จากค่าเช่า ตัวคนเดียวสบายสบาย ฉันไม่ได้ถามถึงอดีตแฟนเธอหรอก เพราะฉันรู้ว่าเธอยังแสลงใจ และฉันก็รู้ว่าเธอยังรักเขาอยู่เสมอ และตลอดไป และนี่ก็คือเรื่องราววาสนาหมีของพี่ชมพู เป็นไงคะ อยากมีบุญหมีปังๆแบบนี้บ้างหรือเปล่า?